กราบสบายดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านภายในและต่างประเทศ มื้อนี้แม่เพ็ดสิมาแจ้งข่าวดีให้ฟังเนาะ แม่เพ็ดสิได้มอบยูทูบช่องของแม่เพ็ดเนาะ ให้ลูกสาวหล้าสืบต่อ สาวปลื้มลูกสาวหล้าสืบต่อแม่เพ็ด แต่ว่าเคียงคู่กันไปหั้นแหละเนาะ ว่าให้ลูกสืบต่อ แม่เพ็ดกะมอบสิทธิ์ให้ลูกสาวแล้วแต่นี้ต่อไป ขอฝากเด้อ ฝากลูกสาวหล้า สาวปลื้มลูกสาวหล้าแม่เพ็ดแหน่เด้อ ช่องมันลูกสาวหล้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวปลื้มลูกสาวหล้าแม่เพ็ดแหน่เด้อ ขอบใจ
โดย
เจ้าก็ฮับอันนี้
กะสาวปลื้มสิเป็นคนสืบต่อช่องแม่เพ็ดเนาะ กะให้ทุกคนกะช่วยติดตามกันต่อไปเนาะ กดไลค์กดกระดิ่งให้สาวปลื้มแหน่เด้อ จะได้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นสาวปลื้มลูกสาวหล้าเด้อ
ขอบใจ
เนาะ เฮาก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจเด้อ บ๊ายบาย